หลวงพ่อคูณปริสุทธโธท่านเป็นพระเถระที่มีพุทธศาสนิกชนเคารพเลื่อมใสศรัทธามากที่สุดอีกองค์หนึ่ง มโนสำนึกที่ท่านแสดงออกอย่างเห็นได้ชัดก็คือ ความเมตตาของท่านอย่างแท้จริง ที่ท่านพยายามจะช่วยเหลือผู้ยากไร้ให้พ้นจากความทุกข์ ผู้คนเป็นจำนวนมากมายที่ได้รับความเมตตาจากท่าน นับถือท่านประดุจดังเทพเจ้า และทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้กระทำลงไป ท่านทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยเมตตาธรรมอันสูงยิ่งทำให้คนที่เป็นทุกข์อยู่ได้มีความสุขใจได้ระดับหนึ่ง จนท่านได้รับการกล่าวขานด้วยความเคารพนับถือ จากพุทธศาสนิกชนทั่วไปว่าเป็นนักบุญแห่งที่ราบสูง หลวงพ่อมีคำสอนที่ลึกซึ้งกินใจ แม้ว่าบางครั้งคำพูดของท่านอาจจะฟังไม่ระรื่นหูนักสำหรับบางคน แต่ความหมายแห่งคำสอนของท่านสามารถช่วยให้ผู้ที่ได้รับฟังและนำมาคิด ได้รับประโยชน์สุขในการดำรงชีวิตเป็นอย่างยิ่ง หลักการทำบุญเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม โดยส่วนหนึ่งได้แก่การบริจาคปัจจัย หรือมอบเงินให้กับการกุศลจำนวนมากมหาศาล ซึ่งล้วนก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่สาธารณชนทั่วไป ดังเช่น คราวมอบเงินเพื่อสร้างโรงพยาบาลอำเภอสแกแสง จังหวัดนครราชสีมาจำนวนเงิน สิบห้า ล้านบาท หลวงพ่อให้จารึกที่ป้ายหน้าโรงพยาบาลว่า หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ สร้างอุทิศส่วนกุศลให้ท่านอนุวงศ์ อดีตเจ้าเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาว จากคำจารึกดังกล่าวทำให้ผู้คนสงสัยว่าเป็นเพราะเหตุใดหลวงพ่อคูณจึงได้อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้าอนุวงศ์ซึ่งถือเป็นศัตรูกับชาวโคราช หลวงพ่อคูณจึงได้ไขข้อข้องใจว่า การทำบุญไม่แตกต่างจากการคิดทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ต้องมีแนวทางหรือขั้นตอนในการทำนั่นคือการทำบุญแต่ละครั้งแผ่ส่วนกุศลให้กับศัตรูหมู่มารด้วย เช่น เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เพราะเป็นของคู่กับเรา เหมือนดำคู่กับขาว มืดคู่กับสว่าง สุขคู่กับทุกข์เป็นต้น หากไม่มีเจ้าอนุวงศ์ก็ไม่มีโอกาสมีวีรสตรีหรือท้าวสุรนารี และลูกหลานก็ไม่มีโอกาสได้รู้จักบุคคลสำคัญคือ คุณย่าโม นางสาวบุญเหลือ ดังคำกล่าวที่ว่า สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ ดังนั้นเจ้าอนุวงศ์จึงสมควรที่จะได้รับบุญกุศลด้วยจึงสมบูรณ์ เป็นคำสอนของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับท่านผู้ฟัง